มาติดตามคดีของคุณนานา ไรบีนานะคะหลังจากที่ได้รับการประกันตัวไปหลักทรัพย์หนึ่งล้านบาทนะคะคดีฉ้อโกงเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมแต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับสามีด้วยคุณเวไทเทเนียมนะคะก็ให้ปากคำอยู่กว่าครึ่งวันสุดท้ายสังคมเนี่ยทั้งสองคนเดินทางกลับออกมาโดยที่ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของคดีค่ะ
คุยกับทนายได้เลยครับ ครับ ไปฮะ
เรื่องคดีเดี๋ยวเรื่องคดีเดี๋ยวคุยคุยเรื่องคดีเดี๋ยวขอ
ต้นก็คือเขาเรียกเรามาสอบในประเด็นไหนครับคุณเวย์
ครับ
ขออนุญาตรถหน่อย
รถมาผมรถนะ
เดี๋ยวพอดีรถมาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
กังวลใจอะไรไหมคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เวเวเครียดไหมคะ
ขอบคุณครับ
สายหยุดนะคะ
ขอบคุณครับ คุยกับพี่สายอยู่ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้อยากจะบอกสังคมหรืออยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับ
ตอบ คือถ้าฟังก็จะมีครับ ครับขอบคุณครับคุยกับพี่สายหยุดได้เลยก็ทนายสายหยุดก็เดินอยู่ข้างหลังนะคะหลังจากนั้นก็ขึ้นรถออกไปคือทั้งเวและนานาเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวกับคดีนะคะว่าเอ๊ะวันนี้พนักงานสอบสวนเรียกมาซักถามเรื่องอะไรหลังจากให้ปากคำกับตำรวจสอบสวนอยู่หลายชั่วโมงและทั้งคู่ก็เดินทางกลับแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่การชี้แจงของทนายสายหยุดเพ็งบุญชูนะคะทนายความของทั้งคู่ก็ชี้แจงว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้นัดมาให้สอบปากคำแต่อยากจะให้เปิด Ledger Nano ซึ่งเป็นอุปกรณ์เก็บสกุลเงินดิจิทัลที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานเพราะตั้งแต่ที่เวซื้อมาเนี่ยยังไม่เคยเปิดใช้บริการเลยต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยกันเปิดแล้วก็เจอว่าข้างในเนี่ยมีเงินสกุลดิจิทัลอยู่สองสกุลคือตอนแรกคนตั้งข้อสังเกตว่าโอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านใช่ไหมไปอยู่ตรงไหนกันหมดอยู่ในไอ้นี้หรือเปล่า Ledger Nano สรุปแล้วนะคะเปิดออกมาก็เป็นเงินสกุลดิจิทัลสองสกุลทั้ง Dogecoin แล้วก็ชิบะอินุรวมจำนวนเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน เหรียญตีเป็นเงินไทย หนึ่งแสน บาทเท่านั้นไม่ได้เป็นไปตามข่าวว่าจะมีเป็นร้อยล้านแต่อย่างใดนะคะหลังสอบปากคำตำรวจก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครเพิ่มเติมค่ะ
เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญด็อกอะไรก็ไม่รู้สองเหรียญเนี่ยรวมกันมัน แสนกว่าบาทเท่านั้นฮะ
อ๋อถ้าจะเป็นเงินไทยก็แค่แสน
แสนกว่าครับใช่ครับ
อันนี้คือในเรื่องของ
ตอนนี้มาก็คือมามาเปิดให้เขาดูเพื่อความบริสุทธิ์ใจยังครับยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครับยังไม่ได้สอบปากคำครับมันเป็นงานตำรวจอะถ้าเขาคิดว่าทางผมผิดมีหลักฐานเพียงพอจะแจ้งข้อหาเดี๋ยวเขาก็จะไม่เรียกเราก็เรียกทางผมมาผมก็จะมาแค่นั้นแหละครับ
ขณะเดียวกันค่ะทนายสายหยุดก็พูดถึงกระแสข่าวว่ามีผู้เสียหายก่อนหน้านี้เข้ามาแจ้งความคุณเวนะที่ฉ้อโกงเงินไปลงทุนห้าสิบล้านบาทก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดก็รู้คร่าวๆว่ามีกรณีของชักชวนลงทุนหลักล้านจริงแต่ว่าเวก็โอนเงินคืนไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขณะเดียวกันก็อยากให้สังคมเปิดพื้นที่ให้ทั้งเวและนานาได้ทำมาหากินจะได้เอาเงินมาชดใช้คืนให้กับผู้เสียหาย ด้านตำรวจบกปสอัปเดตความคืบหน้าคดีนี้เล็กน้อยนะ ยอมรับว่าก็เดี๋ยวต้องพิสูจน์เรื่องเส้นทางทางการเงิน ความสัมพันธ์ของเวกับคดีของนานา อันนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จ เพราะธนาคารยังให้ข้อมูลมาไม่ครบ ส่วนเรื่องคดีหลอกลงทุนฉ้อโกง ห้าสิบ ล้าน เดี๋ยวรอสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่ม วันนี้น่าจะชัดเจนแล้วค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณเว เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ ปรากฏเส้นทางการเงินเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนการลงทุนในประเภทไหนเนี่ยขออนุญาตอยู่ในสำนวนการสวนเพราะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราได้ขอข้อมูลไปกับทางธนาคารแล้ว แต่ยังได้มาไม่ครบทั้งหมดนะครับ
ร้อยล้านถึงไหมครับท่าน
อ่าไม่ถึงครับ
สักห้าสิบเจ็ดสิบ
อืมน่าจะไม่ถึงนะครับ ใช้ไว้ว่าหลักล้านแล้วกันนะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าไฮโซข้าวโพดนะคะจะเข้าพบพนักงานสอบสวนพบว่าตลอดทั้งวันยังไม่ปรากฏตัวแต่อย่างใดคุณข้าวโพดนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากกรณีของคุณนานานะคะ
เห็นไปไลฟ์อยู่กับคุณเจนนี่เนาะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ